สวัสดีครับ มื้อนี้ Kaasuay สิมากินแกงเห็ดเผาะพี่น้อง Kaasuay พาแซ่บนะครับ ผมสิพามากินแกงเห็ดเผาะเนี่ยครับผม เห็นบ่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ใส่ บ่ได้แกงเห็ดเผาะอย่างเดียว ใส่อันนี้พร้อมพี่น้อง ใส่เห็ดขมพร้อมเนี่ย เห็ดขมก็สิเป็นดอกสีขมอำลำพี่น้องนะครับ ส่วนเห็ดเผาะก็ดอกใหญ่ๆ จั่งซี้นะครับ เห็ดเผาะทางเหนือเอิ้นเห็ดถอบ อีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ดเผาะนะครับผม แกงใส่ผักติ้ว อันนี้ผักติ้วให้เบิ่งนี่เห็นบ่ มีแต่ยอดงามๆ นี่แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยเป็นแบบทรงเฉาๆ แน่นะครับผม เนี่ย แกงใส่ผักติ้ว ของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง แกงใส่ผักติ้วนี่แซ่บๆ เดี๋ยวซิมแกงเห็ดเผาะกันเด้อ เนี่ย เอาดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง แตกคาปากเลยพี่น้อง พวเลย แซ่บเลย มันออกเปรี้ยวๆ เพราะว่าใส่ผักติ้วนะพี่น้อง รสชาติมันก็แซ่บนัว มันเข้ากัน เนี่ยปลาจ่อมพร้อม เอื้อยฮักให้มานะครับผม อันนี้เอื้อยฮักแกง เอาผักติ้วมาให้เพิ่น เพิ่นแกง มันก็เลยแบ่งมาให้กิน นี่เห็ดเผาะพี่น้อง สุดยอด แกงบ้านๆ เฮา กินข้าวเหนียวพร้อม อันเห็ดนี่ก็ขมอำลำอำลำพี่น้อง เพิ่นไปได้เห็ดตัวนี้มาพร้อม หมู่เพิ่นเอามาฝากนะครับผมเนี่ย เห็ดขมเนี่ย รู้สึกว่าสิเกิดในป่ายูคาลิปตัสนะครับผมเนี่ย เดี๋ยว Kaasuay สิเฮ็ดคลิปแกงเห็ดขมอยู่นะครับผม เพราะว่าหมู่อยู่ผู้หนึ่งบอกให้ไปเอาเห็ดขมเนี่ยมาแกงอยู่ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งคลิปนะครับ สิแกงเบิ่ง โดย Kaasuay พาแซ่บ อันเห็ดขมอันเนี้ย ไปกินข้าวกันเด้อ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ช่อง Kaasuay Awakaas Official นะครับผม